ก็สวัสดีครับผมเด็กหลงครับ มาจากทีม EVOS Esports ครับตำแหน่ง In Game Leader ครับมาจากประเทศไทยครับผม เราก็ปรับตัวเราก็ทดลองทุกอย่างครับจนกว่าเราจะเล่นได้ครับผม
อืม
ปัจจุบันตอนนี้ณตอนนี้ก็เจอแล้วครับ ก็เน้นทั้งสองอย่างครับผมทั้งตัวละครทั้งปืนครับ ถ้าดูก็น่าจะเป็นทีมไทยด้วยกันเนี่ยนะครับแต่ต่างประเทศก็ไม่ใช่ไม่เก่งครับต่างประเทศก็เก่งแต่ถ้าน่ากลัวจริงๆก็น่าจะเป็นไทยด้วยกันมากกว่าก็นิกมานะครับก็ด้วยฟอร์มการเล่นของทีมเขาด้วยครับเขาก็มาตรฐานสูงครับผม แล้วก็ทุกคนนะครับส่วนมาก คนในทีมผมส่วนมากถ้าในการแข่งขันจะไม่ค่อยแบบว่า ด่ากันเองจะบัฟเพิ่มกันให้กำลังใจกันตลอดมากกว่าพี่ จะบัฟกันตลอดนะ ถ้าตัวแบกผมว่าน่าจะให้สไนด์น่าจะโมชิ เพราะเหลือส่วนมากจะเหลือมันคนเดียวครับเพราะมันอยู่หลังสุด ก็การ fight ครับผมแล้วก็การสื่อสารของพวกเราดีอยู่แล้วครับ ก็ skill play แต่ละคนก็อันดับต้นๆของประเทศอยู่แล้วครับ ถ้าตามมาตรฐานของทีมก็ 1-2 ครับผมไม่เกินนี้ครับ มันเป็นมาตรฐานที่เราทำมาตั้งนานแล้วเราแข่งมา3 ปีเราไม่เคยหลุด จากคำว่า1ว่า2เลยครับ มันเตรียมแบบว่า มันเฉพาะหน้าด้วยครับแล้วก็เตรียมไปด้วยมันก็มีครับแต่ว่า มันจะใช้เฉพาะหน้ามากกว่าแบบ70กับ 30% นะครับพี่70ก็คือเฉพาะหน้าก็คือเรา พอลงไปมันจะ เป็นอีกรูปแบบเกมหนึ่งมันต้องดูหลายอย่างครับพี่แต่แผนนั้นเรามีเตรียมไปอยู่แล้วครับ ไม่ได้เน้นอะไรครับก็คือเล่นเล่นปกติเล่นเต็มที่แน่นอนอ่ะครับผม